ครับสำหรับคลิปนี้ก็
ยิงทอง
จะเป็นในเรื่องของการเซต
คือแบบ
นะครับในเรื่องของการเซตเบื้องต้นนะครับ
ก็แบบ ตามมาก็อยากจะยุ่งเหมือนรู้
สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับ กดแชร์กดแชร์กดไลค์นะครับ
ฟักทองอะไรนะ
ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปนี้ให้เพื่อนๆได้ดู
ฉันตกใจแกนี่แหละ
กับ ALIGN 470 นะครับ ในขั้นตอนแรกนะครับ ก็เรามาดูที่วิทยุก่อนเลยนะครับ อันนี้จะเป็นวิทยุ T6J นะครับ T6J
ดูในห้องน้ำชาย
ตอนนี้เรามาตั้งชื่อก่อนนะครับ
ยอก ยอก
กดโหมดค้างไว้แล้วก็
ยอกยอกยอก ยอก
ผมจะตั้งเป็น 470 นะครับ
เหลือกี่คนอ่ะ อ๋อดาบสีอะไรนะดาบสีอะไรนะ
4 แล้วก็มา 7 70
โอ้โอ้ไม่ไม่ไม่แบบม่วงเป็นละ
ตัวนี้ก็เป็นตัว L นะฮะ
ดาบม่วงเสื้อดำดำ เห็นปะล่ะ
นี่ตัว L นะครับ เสร็จแล้วก็กด N ค้างไว้นะครับเพื่อจะให้มัน apply นะครับ
อ๋อเหอะแค่ดาบม่วงเสื้อดำก็น่าจะพอแล้ว
เสร็จแล้วเราก็
นะ
โมเดล 1 นะครับ reverse เรายังไม่รู้นะครับ เดี๋ยวผ่านไปก่อน leverage ก็
ก็เกี่ยวคนเดียวบ้างเถอะนะบอกว่า
100 100 หมดเลยนะครับมาตรฐานทั่วไป Expo
ทำไมฉันอยากได้ดาบ
Expo จริงๆต้องเป็น 0 นะ
ไงฉันอยากได้ตังค์สวิตโต ดูในห้องน้ำยิงยิง
ให้เป็น 0 ให้หมดดีที่สุดนะครับ
ไม่อะตามฉันเก่งเท่านั้นไป
อันนี้ก็ต้องเป็น 0 เหมือนเดิมนะครับ
บอกเขาโรคจิตแต่ตัวเองเข้าห้องน้ำชาย
ให้เป็นค่าโรงงานไว้ดีที่สุดนะครับ
Why อ้าว เขาก็อยู่ในเหตุการณ์เขาเห็นเอาปืนจ่อหน้าฆาตกรอยู่
0
โห
1 aileron 2 elevator 4 rudder ห่างนะครับ
ยิงปืนมาละ
ผ่านไปนะครับ EPA นะครับ EPA ก็ 100 หมดทุกอันนะครับ โอเคผ่าน6 นี่ 70 ไม่ได้นะครับ ก็ ต้องเป็น 100 นะครับ นี่ครับ 100 ให้หมดเลยนะครับ ต่อมาก็เป็น trim นะครับ trim ห้ามไปปรับนะครับ เป็น 0 ให้หมด sub trim นะครับ ก็เป็น 0 ให้หมด อย่าเพิ่งไปปรับนะครับ เสร็จแล้ว NTH ต้องไล่จาก step แรกต้องเป็น 0 นะครับ
คือแบบว่า
step ต่อมาก็คือ ผมจะตั้งไว้ที่ 60 นะครับ
เป็นฆาตกรนะคะคือเป็นฆาตกร
ให้เป็นเส้นตรงยกเว้น step แรกนะครับ
เป็นฆาตกร
อันนี้ก็เป็น 60 นะครับ
เป็นอะไร
แล้วก็ step ที่ 5 ก็เป็น 60 นะครับ
ไม่ไว้ใจใครทั้งนั้น แม้กระทั่งแกรนอีดู
0 60 60 60 นะครับ NPI อันนี้ไม่ได้นะครับ step แรกต้องเป็น 0 นะครับ ให้เป็นค่าโรงงานดีที่สุดนะครับ เพราะว่าเราจะต้องตั้งที่กล่องอีกทีหนึ่ง
วิปลาส
อันนี้ก็เป็น 25 นะครับ
โอ้เห็นจ้าเลยเห็นจ้าเลย
25 50 75 100 โอเค ถูกต้องนะครับ idle เราไม่เปิดนะครับ Hold on นะครับ 0 25 50 75 100 โอเค ผ่านนะครับ gyro เปิดที่ 36 นะครับ อาจจะลดเหลือ 30 ดูก่อนนะครับ
ง่ายมากเลย
ก็ผ่านไปนะครับเวลาตั้งดีไหมตั้งหน่อยนะครับตั้งหน่อยก็ได้นะครับ
ง่ายมาก โอ้โห ฉันไม่อยากฆ่าแกเลย
time
ดูมีดมันกับปืนฉัน
ให้มันเป็นคำว่า up นะครับ
ฆ่าแทนที่ฉันจะเกิดแล้วล่ะ
3 นาทีก็พอ นะครับ 3 นาที
แทนที่ฉันจะได้เกิดแล้วล่ะ อยากจะเจ็บแล้วล่ะ
SWA ไม่เอานะฮะเอาเป็น Throttle นะครับ THR
แกก็ไม่ฟัง
พอเวลามัน
แหม
นะครับพอเวลายก stick ขึ้นเวลาก็เดินเวลา stick ลงเวลาหยุดนะครับโอเคผ่าน นะครับก็คือตัดโฮนคาไว้แบบนี้นะครับ แล้วก็ ต่อมาเราก็จะทำการเสียบแบตเตอรี่นะครับเพื่อทำการเซตเบื้องต้นนะครับ สำหรับในเรื่องของการเซตนะครับผมก็จะเซตเป็นแบบว่าคร่าวๆนะครับส่วนเพื่อเราไปต่อยอดกันเองนะครับเพราะว่า
เชื่อแกหรอกแกเงียบ
ถ้าเกิดว่าเซตถึงขั้นละเอียดละออเลยเนี่ยก็คือต้องใช้เวลาเป็นชั่วโมงนะครับผมไม่สามารถที่จะ ถ่ายให้เพื่อน
เชื่อแก
ได้ดูถึงขนาดนั้นได้นะครับเพราะว่า
ถ้ามีคนหนักก็
พื้นที่ memory ในโทรศัพท์ของผมมัน มีความจุแค่ ไม่เท่าไหร่นะฮะ เสียบแบตนะครับ
โอ้เอาไปก่อน
อันนี้เอาแค่เบื้องต้นนะครับเอาแค่เบื้องต้น
เอาเอาเอา พี่อยากฟังอะไร
รอกล่อง BDX เซตตัวนะครับ
บิว เขาว่าแล้วเขาไม่อยู่กับบิวแล้วแหละ
ไฟมันจะวิ่งอยู่อย่างนี้นะครับจนกว่าที่มันจะเซต พอเซตแล้วนะครับ
สมน้ำหน้า
ตอนนี้เราเร่งขึ้นมานะครับ
เหรอ
โอ้โหพีทเยอะมากเลยนะฮะเดี๋ยวค่อยว่ากัน ปุ่มดำค้างไว้นะครับ ไฟสีส้มค้างที่ตัวค่า A นะครับ
ทำไมปืนเขามันไม่ขึ้นนะ
ค่า A ทำไมมันไม่มีไฟเลยล่ะ เป็นไฟสีน้ำเงินค้างนะครับ ค่า B เป็นไฟสีน้ำเงินค้างนะครับ
ฆาตกรนี่คือต้องฆ่ากันเองให้หมดเลยใช่ปะ
C น้ำเงินค้างถูกต้องนะครับความถี่สวัสดเพจ D ความถี่ห่างนะครับต่อมาค่า E ก็คือตั้งลิมิตกันห่างนะครับ
มันฆ่ากันเองมันต้องฆ่ากันเองให้หมด
รอกระพริบนะครับกระพริบแล้วก็ อีกทางหนึ่งนะฮะ กระพริบแล้วนี่ก็ผ่านไปค่า F นะครับ ผิดทางนะฮะ
เขาไม่รู้บิว เขาไม่รู้เขาขึ้นแล้ว
โอเคการถูกทางแล้วก็ผ่านไปนะครับ
บิวบิวเขาบอกบิวไม่ได้เดี๋ยวพอจบเกมเดี๋ยวเขาค่อยบอก
ไปที่ค่า G นะครับ ค่า G นี้จะเป็นในเรื่องขององศาสวัสดเพจ
ถ้าเขาบอกเดี๋ยวเขาตาย
อันนี้ค่า H นะครับตั้ง
ไม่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 ฉันไม่รู้แกแล้ว
อันนี้เราดูง่ายๆนะฮะเราดูจากด้านข้างนะครับ องศาเบสให้มันได้ฉากนะครับ
ฉันก็ซื้อไปแล้วฉันเปลี่ยนได้ฉันไม่ได้ซื้อ
เล็งให้มันได้ขนาน นะครับ อันนี้ผมทำคร่าวๆนะครับ แต่จริงๆเพื่อนๆจะต้อง ตั้ง pitch gauge อีกทีหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวค่อยซื้อดาบกลับมา
โอเคได้แล้วนะฮะ
บิวกดไปตรงนี้ก็ได้บิวกดไปตรงไอเอ็มใช่ไหมแล้วก็กดตรง T แล้วมันจะมี การให้เลือก ไอเอ็มแล้วก็กดไปตรงให้
อันนี้ค่า อ้าว
TMVENTORY นั่นแหละ แล้วบิวก็กดใช้
HI ค่า I ก็คือการทำงานของ
อันแรกสุดอะ
swage plate นะครับ ต้องไปในทางเดียวกันนะครับ นะครับ แล้วก็มาค่า J ค่า J ก็-6 องศานะครับ ต้องเอาพิเกตมาจับนะครับ แล้วก็เราก็ตั้งองศาให้มันได้-6นะครับ
เป็นไผวะ
อันนี้คือผมจะทำให้คร่าวๆให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ แต่
ฉันเป็นไผวะ ฉันเป็นไผวะ ดาบเขาดาบแดงดูสิ
ความเอียงของหน้าเบสตรงเนี้ยมันต้องได้-6 องศานะครับ ค่า J
ดาบแดงห้าม
ค่า L ไอ้ค่า K นะครับพีคบวกลบ
ซื้อดาบแดง
อันนี้เยอะมากเลยนะครับ
อ๋อก็ดาบแดงนั่นแหละแพงที่สุด
ผมจะคร่าวๆนะ ตาเล็งเอา กะประมาณเอานะครับ
เอาแล้วอะไรแพงสุดอะ
มันเยอะไปนะฮะ
อยากรู้ราคามันก็จะซื้อบ้าง
โอเคได้แล้วนะครับ อันนี้เป็นองศาไซคลิกนะครับ เร่งสติ๊กขึ้นมาครึ่งหนึ่งนะครับ
ใครเป็นฆาตกร
แยกโยกร่อนค้างไว้แล้วก็ปรับระดับเอานะฮะ
แกแน่เลยฆ่าแกแน่
เอาน้อยๆไม่ต้องเยอะนะครับ เพื่อลูกค้าบินเดินทางนะครับ กันให้ถูกทางค่า M นะ ค่า M
ฉันจะฆ่าแกด้วยการชักดาบอันใหม่เกลียดฉัน
ผิดแล้วนะฮะ ก็เปลี่ยนใหม่ มันต้องเอียงรับนะฮะ เวลาที่เราเอียงอแล้ว ซอฟต์แวร์ต้องเอียงรับนะครับ โอเค
แกก็อย่ามาชนฉันได้ไหมฉันรังเกียจแก
ค่า N เสร็จเรียบร้อยนะครับ
ฉันไม่เห็น
ก็เป็นการเสร็จสิ้นนะครับ
แกพูดเหมือนฉันไม่เห็นอะ
ก็เดี๋ยวรอชมคลิปถัดไป อันนี้บินเป็น hop เดินทางนะครับ
เอาเขาตายแล้วอะ
เดี๋ยวผมจะต้องเก็บรายละเอียดอีกทีนึงในส่วนของการตั้งค่า J ค่า K ค่า L T นะครับ อันนี้ผมทำให้เพื่อนๆได้ดูคร่าวๆนะครับ ไปต่อยอดเอาเองนะครับ
วิวตายยัง
สำหรับในคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็คลิปหน้าเจอ 470 บิน hop เดินทางนะครับ สวัสดีครับ